แสบตรงปลายเป็นเพราะอะไรครับ
แสบตรงปลายเดี๋ยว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 แอนนี่ไม่ได้เวลามันบอกแสบตรงปลาย เธอหยิบนี่ขึ้นมานะเอาไมโครโฟนถามมามันแสบตรงไหนของปลายอ่ะมันต้องรู้ว่าแสบเอาตัวเองอยากรู้ตรงไหนมันแสบตรงไหนดีกว่า ตรงไหนอ่ะตรงไหนอ่ะ ตรงข้างๆนี้นะ มันโผล่มาตรงนี้ใช่ไหมตรงกลางก็มีรูใช่ป่ะ รูฉี่รูอสุจิอะไรออกอยู่ตรงนี้ใช่ไหม โอเคอีผนังข้างๆเนี่ย มันเป็นเหมือนผนังข้างนี้ผิวหนังเธอมันด้าน แต่อีตรงรูเนี่ยผิวหนังข้างในอ่ะมันบาง เพราะส่วนในเวลาแสบมันจะแสบตรงนี้ เช่นถ้าเกิดเราไปติดเชื้ออักเสบมาใช่ไหมมาอยู่ในกระเพาะปัสสาวะอยู่ในอะไรต่างๆออกมามันจะแสบตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าฉี่แล้วแสบตอนเริ่ม ระวังให้ดีติดเชื้อมาแล้ว แต่ถ้าแสบข้างๆอยากรู้ไหมทำไม ผมว่าใช้งานมากไป เสียดสีเยอะไปหน่อย หรือถ้าช่วยตัวเองก็ทำรุนแรงมากไปหน่อย